ครับวันนี้จะมาทดสอบ การใช้งานจริงแบตเตอรี่ฟอสเฟต สามสองหกห้าศูนย์ และ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ ครับสำหรับสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ แบตเตอรี่ชุดนี้จะไม่ใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็บัตรกีนะ จะมีวิธีการบัตรกีแบบ ปลอดภัยอยู่นะครับ ไม่ให้แบตเสียนะครับใส่แค่ Active Balance นะครับเพื่อไม่ให้ ซี ซี เอ แบต ลดลงนะครับ เริ่มจากตัวเลขก่อนนะครับ รถใช้รถที่ใช้ทดสอบเป็น Yamaha Nouvo นะครับรถคู่กายนะ ติดนะครับ ใช้งานได้นะครับตัวเล็กนะ เดี๋ยวลองตัวใหญ่กันบ้างครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ เป็นแบต หัวเรียบเอยเป็นแบต ฟอสเฟตเหมือนกันนะครับ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์นะ หน้ากว้างสามสิบสามครับยาวหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เขาเรียกเลยเรียกสามสามหนึ่งสี่ศูนย์ ใช้งานได้นะครับผมไม่มีรถ ซี ซี ใหญ่ลองนะครับถ้ามีก็อยากลองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป วิธีการประกอบนะครับเร็วๆนี้ รอติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับแบตชุดนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นแบต Empower นะครับคัดค่า ไอ อาร์ ต่ำ นะครับส่วนตัวนั้น ตัวนั้นก็แบตจาก Empower เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเกรดทั่วไป ก็คัดค่า ไอ อาร์ ต่ำมาเหมือนกันนะครับแบตชาร์จ balance เรียบร้อยนะ ก่อนจะประกอบทุกครั้งนะครับ นี่นะ เดี๋ยวรอพบกันครับกับคลิปเต็ม เร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ Empower ของของ Empower เหมือนกันนะครับ สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ใส่ Active Balance นะครับ ไม่รู้ว่ารถคันนี้กี่ซีซีนะครับน่าจะ ร้อยซีซีมั้ง ผมก็จำไม่ได้ครับ รถคู่กาย โอเคนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ